จำได้นะคะว่าเมื่อตอนต้นปี สองพันสิบสอง ก็ได้มีการสอนเอาไว้นะคะเกี่ยวกับว่าหลายคนตั้งเป้าว่าปีใหม่นี้เราจะทำอะไรต่อไปปีใหม่นี้เราวางแผนยังไงเราอยากจะให้ชีวิตของเราเป็นยังไงต่อไปบ้าง วันนี้เป็นวันดีวันที่สามสิบธันวาปีสองพันสิบสองเป็นสัปดาห์สุดท้ายของปีนี้ และแน่นอนเราเคยอ่านข้อพระคัมภีร์หลายข้อเกี่ยวกับว่าเราไม่มองย้อนไปแล้วว่าอดีตเป็นยังไงแต่ในขณะเดียวกันเราสามารถที่จะหวนรำลึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่ดีได้นะคะ มีใครเคยตั้งเป้าอะไรไว้บ้างไหมสำหรับปี สองพันสิบสอง หลายคนตั้งเป้าเอาไว้ในหลายๆด้านนะคะและจนถึงวันนี้ลองย้อนกลับไปนะคะและประเมินดูซิว่าคุณมาได้ไกลขนาดไหนแล้ว สาเหตุที่บอกให้คุณประเมินและตั้งเป้านะคะ ประเมินสิ่งที่คุณได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ไม่ใช่เพื่อที่ว่าคุณจะกลับไปตีอกชกหัวตัวเองว่า โห บอกแล้วว่าจะลดน้ำหนักให้ได้สี่กิโลมันขึ้นมาอีกสองโลได้ยังไง ไม่ได้มีเอาไว้เพื่อที่เราจะกลับไปทำร้ายตัวเองโมโหตัวเอง โหตั้งใจเอาไว้ว่าปี สองพันสิบสอง ฉันจะทำอย่างนี้ได้แต่ทำไมไม่เห็นได้เลย ไม่มีประโยชน์ แต่ให้คุณมองย้อนกลับไปในตรงนี้หมายความว่าให้คุณมองย้อนกลับไปในสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้น ให้เรานับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นพระพรที่พระองค์ประทานเข้ามาในชีวิต ถ้าคุณตั้งใจว่าจะลดสี่กิโลให้ได้แล้วมันขึ้นมาสองกิโล ให้คุณลองหามุมมองที่ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นขอบคุณพระเจ้าที่อย่างน้อยฉันได้ตั้งความหวังเอาไว้ฉันได้ลองเริ่มต้นพยายามดูแล้วและขอบคุณพระเจ้าที่ฉันมีกินมันเลยขึ้นมาได้อีกสองโล สรรเสริญพระองค์ <laughs> ให้เราหาโอกาสที่จะนมัสการแล้วก็ชื่นชมอยู่เสมอพระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้นะคะ ในฟิลิปปีบทที่สี่ข้อแปด ควรจะคุ้นเคยข้อนี้กันได้แล้วด้วยฟิลิปปีบทที่สี่ข้อแปดบอกว่าดูก่อนพี่น้องทั้งหลายในที่สุดนี้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมาทั้งหมดไม่ว่าจะยังไงที่พูดมาแล้วทั้งหมดหรืออะไรก็ตามในที่สุดนี้ ขอจงใคร่ครวญถึงสิ่งที่จริงสิ่งที่น่านับถือสิ่งที่ยุติธรรมสิ่งที่บริสุทธิ์สิ่งที่น่ารักสิ่งที่ทรงคุณคือถ้ามีสิ่งใดที่ล้ำเลิศสิ่งใดที่ควรแก่การสรรเสริญก็ขอจงใคร่ครวญดู บางคนเอาแค่ข้อแรกนะคะบอกว่า ใคร่ครวญถึงสิ่งที่จริง นี่ไงเหตุการณ์ร้ายๆมันเป็นสิ่งที่จริงเดี๋ยวก่อนคำตัดคำถัดมาบอกว่าสิ่งที่น่านับถือสิ่งที่ยุติธรรมสิ่งที่บริสุทธิ์น่ารัก ให้เราเลือกคิดแต่สิ่งที่ผ่านมาที่มันดีและให้เราได้เลือกขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งเหล่านั้น บางคนพอสิ้นปีแล้วจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่า ตลอดปีที่ผ่านมาเราประสบความสำเร็จในด้านใดบ้างเราได้รับพระพรอะไรบ้าง เพราะอะไร เพราะว่าเวลาได้อะไรมาไม่รู้ว่าเป็นมาจากพระองค์ บางทีได้มาแล้วไม่ได้จดเอาไว้ ตอนต้นปีตอนที่ตั้งเป้าก็ไม่ได้เขียนเอาไว้ ไม่ได้เล่าถึงพระพรให้คนได้ฟังนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมพระเจ้าถึงได้สอนชนชาติฮีบรูเอาไว้ว่าเมื่อออกไปแล้วเล่าให้กับลูกหลานฟัง เล่าบ่อยๆเล่าซิถึงการอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงทำ เล่ามากๆเล่าเพื่อที่คนรุ่นต่อไปเขาจะได้รู้ว่าพระเจ้าทรงฤทธิ์และทำการยิ่งใหญ่มาแล้วเล่าเพื่อที่ว่าคุณจะจำได้ว่าพระองค์แสนดีและนำคุณมาถึงจุดนี้ได้ยังไง เล่าเพื่อที่ว่าเมื่อคุณมุ่งหน้าต่อไปคุณจะรู้ว่าฉันไปถึงเป้าหมายได้แน่ๆเพราะพระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมพระองค์พิสูจน์พระองค์เองมาครั้งแล้วครั้งเล่าในชีวิตของฉันที่ผ่านมาปีที่แล้วเดือนที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วเมื่อวานนี้พระองค์ทำอะไรให้กับฉันบ้าง เล่าให้คนได้ฟังเขียนเอาไว้บันทึกเอาไว้ขอบคุณพระองค์อยู่เสมอใคร่ครวญแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่จริงเหล่านี้เมื่อคุณทำเช่นนี้มันเป็นการสรรเสริญพระองค์มันเป็นการตอกลงไปถึงความเชื่อให้มั่นคงยิ่งขึ้น ปีที่แล้วพระเจ้าอาจจะบอกให้คุณ ทำอะไรบางอย่างที่เหมือนกับขึ้นบันไดไปห้าขั้น ปีนี้ คุณอาจจะดูแล้วว่าอ้อที่ผ่านมาฉันขึ้นมาได้สามขั้น ไปไม่ถึงห้าแต่สรรเสริญพระเจ้าฉันมาได้เกินครึ่งทางแล้วปีต่อไปตั้งเป้าใหม่แล้วรู้ว่าปีที่ผ่านมาสามขั้นนั้นกำลังมาจากพระองค์เรี่ยวแรงมาจากพระองค์ฉันมาถึงขั้นนี้แล้วขอบคุณพระองค์ปีถัดไปฉันจะต้องไปต่อไปให้ได้ฉันจะต้องให้ถึงเป้าหมายปลายทางที่วางไว้ให้ได้เพราะพระเจ้าของฉันสัตย์ซื่อพระองค์ทรงยิ่งกว่าเต็มพระทัยและพระองค์มีความสามารถในการช่วยเหลือได้ พระเจ้าบอกให้เราดูสิ่งเหล่านี้ใคร่ครวญถึงสิ่งเหล่านี้นึกถึงสิ่งที่ดีและขอบคุณพระองค์อยู่เสมอในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบแปดนะคะ ปีที่แล้ว อ่ะปีนี้สิคะปีสองพันสิบสอง คุณอาจจะลองเปรียบเทียบกับปีสองพันสิบเอ็ดดูก็ได้ปีสองพันสิบเอ็ดคุณอาจจะป่วยทุกสัปดาห์ ปีสองพันสิบสองดูเหมือนจะป่วยแค่สามเดือนครั้ง ยังป่วยอยู่ไหม เราอยู่บนโลกนี้บางทีเจอมลพิษ เจออาหารเป็นพิษบางครั้งเราก็อาจจะไม่ได้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลาแต่เราตั้งเป้าว่าเราจะแข็งแรงให้ได้ทุกวันทุกเวลาแต่มันป่วยน้อยลงแล้วสรรเสริญพระเจ้า ใครที่พระเจ้าช่วยกู้ออกมาได้แค่ไหนแล้วสรรเสริญพระองค์ขอบคุณพระองค์ เมื่อคุณตั้งเป้าว่าคุณจะไปให้ถึงเชียงใหม่ บางครั้งมันก็เหมือนกับการขึ้นเครื่องบิน พิ้วเดียวชั่วโมงหนึ่งคุณไปถึงบางครั้งเหมือนขับรถ สิบถึงสิบสองชั่วโมง บางครั้งอาจจะเหมือนไปช่วงเทศกาล สิบแปดชั่วโมงยังไปไม่ถึงเลยจริงๆแล้วไปได้ครึ่งโลกเลยด้วยซ้ำถ้านั่งเครื่องบินแต่อย่างไรก็แล้วแต่เมื่อคุณตั้งเป้าว่าคุณจะไปให้ถึงเชียงใหม่วันนี้คุณมาถึงอยุธยาแล้วตอนนี้คุณมาถึงสระบุรีแล้ว คุณจะบ่นไหมว่าไม่เห็นได้เลย ไปไม่เห็นถึงที่เลย ทำไมพระเจ้าบอกว่าให้ฉันไปถึงตรงนั้นฉันตั้งเป้าไว้แล้วทำไมตอนนี้ฉันอยู่แค่นี้ ไม่มีประโยชน์อะไร ที่คุณจะมาบ่น ถ้าคุณยังไปในทิศทางนั้นถ้าคุณยังมุ่งหน้าต่อไปถ้าเป้าหมายปลายทางของคุณยังไม่เปลี่ยน ให้คุณขอบคุณพระเจ้าที่เดี๋ยวคุณก็ถึงเป้าหมาย ในขณะเดียวกันมีความสุขกับการเดินทางระหว่างทางไปด้วย ดูสิต้นไม้ภูเขาหมาน้อยวิ่งข้างถนน ดอกไม้ ปั๊มน้ำมัน อะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถที่จะชื่นชมมีความสุขกับสิ่งต่างๆได้ให้เราเริ่มชื่นชมเพราะเรารู้ว่า เป้าหมายของเราคือเชียงใหม่มันไม่หนีไปไหน เราไปถึงแน่ๆดังนั้น อย่าโอดครวญแล้วก็ทำให้การเดินทางของคุณไม่มีความสุข คุณควรจะเริ่มเดินทางอย่างมีความสุขได้นับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่ห้าข้อสิบแปดนะคะพระคัมภีร์บอกว่าจงขอบคุณในทุกกรณีเพราะนี่แหละเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าซึ่งปรากฏอยู่ในพระคริสต์เพื่อท่านทั้งหลาย พระคัมภีร์บอกแล้วว่าให้เรา ขอบคุณอยู่ในทุกกรณี เดินทางมาถึงตรงไหนแล้วขอบคุณพระเจ้าฉันเดินทางมาถึงจุดนี้แล้ว เมื่อเราตั้งเป้าเอาไว้นะคะปีนี้เชื่อว่าหลายคนคงจะเตรียมตัวแล้วว่าปีหน้าจะทำอะไรสำเร็จบ้าง บางคนตั้งเป้าว่าฉันจะเรียนให้จบในให้ได้เกรดที่ดีบางคนตั้งใจจะมีสุขภาพที่ดีให้ได้ตลอดทั้งปีแข็งแรงมากขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้น ฉัน จะเป็นสามีที่ดีขึ้นเป็นภรรยาที่ดีขึ้นเป็นลูกที่ดีขึ้นเป็นพ่อแม่ที่ดีขึ้นเป็นเพื่อนที่ดีขึ้นเป็นพี่เป็นน้องที่ดีขึ้น ตั้งเป้าเอาไว้ และไปให้ถึง และให้เราขอบคุณพระเจ้าเป็นประจำอยู่เสมอว่าที่ผ่านมามาได้ขนาดนี้ ตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจริงๆแล้วหญิงไม่ชอบนะคะเวลาที่คนตั้งเป้าเอาไว้ว่าปีใหม่จะทำอะไรบ้างเพราะบางครั้งเนี่ย วันนี้วันที่สามสิบเองพรุ่งนี้จะไม่ทำอะไรเชียวหรือ และบางครั้งตั้งเอาไว้แล้วว่าวันที่หนึ่งจะเริ่มต้นทำวันที่หนึ่งโดยเฉพาะเรื่องการลดน้ำหนักวันที่หนึ่งมันเป็นไปไม่ได้ คุณยังกินเลี้ยงอยู่เลยบางที่วันที่สองยังปาร์ตี้อยู่ บางคนเพื่อนมาช้ายังปาร์ตี้ในสัปดาห์แรกอยู่เลยดังนั้น อย่าไปคิดว่ารอวันที่หนึ่งของปีไหน พระคัมภีร์บอกว่าวันนี้เป็นวันใหม่เป็นวันที่พระเจ้าสร้างไว้ให้คุณเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เลย เตรียมตัวล่วงหน้าวางแผนเอาไว้แล้วก็มุ่งมั่นเลยว่าปีที่ผ่านมาขอบคุณพระเจ้าที่เป็นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนี้ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงนำมาถึงขั้นนี้ขอบคุณที่พระองค์ทรงเต็มพระทัยมาตลอดขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงแสนดีมาตลอดและตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ลูกเริ่มที่จะทำตามสิ่งที่ลูกวางเป้าหมายปลายทางเอาไว้ใหม่แล้ว ดังนั้นขอพระองค์เป็นกำลังใจให้ลูกขอพระองค์ประทานสติปัญญาให้ลูกขอพระองค์ประทานความสามารถความช่วยเหลือในทุกๆด้านให้กับลูกและในทุกๆวันนะคะ ถ้าคุณไม่มีใครที่คุณจะเล่าคำพยานให้ฟังได้ คุณเล่าให้ตัวเองในกระจกฟัง ตอนเย็น พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ที่วันนี้ลูกเดินทางปลอดภัยวันนี้ลูกมีสวัสดิภาพวันนี้ลูกมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ลูกมีโอกาสหยิบยื่นความดีของพระองค์ให้กับคนอื่น เช้าวันรุ่งขึ้น บอกกับตัวเองในกระจกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่ดี วันนี้พระเจ้าเตรียมสิ่งดีๆไว้ให้กับฉันวันนี้ฉันจะทำตามแผนงานของพระองค์วันนี้ฉันจะทำหน้าที่ที่ฉันเป็นให้ดีที่สุดฉันจะเป็นแม่ที่ดีฉันจะเป็นลูกที่ดีฉันจะเป็นพ่อที่ดีเป็นสามีเป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็นพี่เป็นน้องเป็นใครก็ตามที่ดีขึ้นวันนี้ฉันจะเป็นพระพรให้มากขึ้นจบวันบอกกับตัวเองใหม่เมื่อคุณพูดอย่างนี้ไปเรื่อยๆคุณกำลังย้ำเตือนถึงสิ่งที่ดีให้เรารู้จักขอบคุณในทุกกรณีให้เรามีความสุขอยู่เสมอใคร่ครวญแต่สิ่งที่ดีและเชื่อว่าปีหน้าแม้ว่าคนบางคนจะถือเรื่องเลข แต่เราไม่ถือทุกเลขเป็นเลขที่ดี ปีหน้าไม่ว่าจะลงท้ายด้วยเลขอะไรก็แล้วแต่แต่ปีหน้าจะเป็นปีแห่งพระพร ปีหน้าจะเป็นปีแห่งความบริบูรณ์ปีหน้าจะเป็นปีที่เราทุกท่านทุกคนจะมีสุขภาพที่ดีมีหน้าที่การงานที่ดีขึ้นมีความสัมพันธ์กับคนรอบตัวที่ดีขึ้นและที่สำคัญเราจะสามารถทำตามแผนที่พระเจ้าวางเอาไว้ให้กับเราได้ง่ายมากขึ้นและประสบความสำเร็จได้เยอะมากกว่าเดิมด้วยให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันนะคะ พระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระพรที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมมาให้กับเราลูกขอบคุณสำหรับปีที่ผ่านมาปี สองพันสิบสอง เป็นปีที่ดีเป็นปีที่เราได้มีประสบการณ์กับพระองค์ในหลายๆด้านเป็นปีที่ลูกได้เห็นคนหลายคนมาบังเกิดใหม่หลายคนมาทุ่มเทใจที่จะรับความรอดแล้วก็ดำเนินตามทางของพระองค์เป็นปีที่ลูกได้เห็นถึงความสัตย์ซื่อของพระองค์ได้เห็นการปกป้องคุ้มครองจากพระองค์ได้เห็นความโปรดปรานและความรักที่พระองค์มีให้อยู่เสมอลูกขอบคุณที่เราทั้งหลายมีเพื่อนที่ดีมีกันและกันเรามีครอบครัวที่ไม่เพียงแค่เป็นครอบครัวตามฝ่ายธรรมชาติแต่ในฝ่ายวิญญาณเรามีครอบครัวที่ดีเป็นครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรักต่อเราอยู่เสมอลูกขอบคุณที่ปี สองพันสิบสอง เป็นปีที่ลูกทั้งได้รับพระพรและได้เป็นพระพรกับผู้อื่นและเราทั้งหลายตั้งใจว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปไม่ต้องรอถึงปีใหม่เราจะเริ่มมุ่งมั่นที่จะทำตามการทรงเรียกของพระองค์มากยิ่งขึ้นเราจะได้รับพระพรมากยิ่งขึ้นและพระพรเหล่านั้นที่เราได้มาเราจะนำไปแจกจ่ายออกไปได้มากยิ่งขึ้นอีกปีหน้าจะเป็นปีที่พระองค์ได้รับพระเกียรติในชีวิตของเรา เป็นปีที่เมื่อคนมองมาที่เราเขาจะเห็นเราน้อยลงแต่จะเห็นพระองค์ในชีวิตของเรามากยิ่งขึ้นลูกขอบคุณพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เอเมน